จะมีกี่คนทราบว่า มวยไทยเป็นทั้งศิลปะของชาติ และศาสตร์แห่งการต่อสู้อันประมาณค่ามิได้ ผ่านศึกสงครามแบบประชิดตัวนับครั้งไม่ถ้วน ก่อกำเนิดพาหุยุทธมวยไทยชัยยา มรดกล้ำค่าแห่งภูมิปัญญาบรรพชน
ผมชื่อ ครูเล็กนะครับ ลูกศิษย์จะเรียกกันว่าครูเล็ก ชื่อจริงก็กฤษดากรสดประเสริฐนะครับ ประเทศไทยเป็นเมืองมวย แต่มวยไชยาเนี่ยที่มีชื่อเสียง เกิดจากพ่อท่านมาซึ่งเป็นนักรบ ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ท่านเป็นขุนศึก ขุนศึกเลยฉละหรือเป็นทหารเอก พอท่านเบื่อการรบใช่ไหมท่านก็ ออกบวชแล้วธุดงค์ไปทางใต้ ชาวบ้านก็เลยสร้างวัดทุ่งจับช้าง ท่านจำพรรษาที่นั่นท่านก็สอน ศีลธรรมสอน ทุกอย่างโดยเฉพาะมวย ก็เรียนจากท่านปรมาจารย์เขตศรียาภัยเนี่ยตั้งแต่อายุสิบหก จนกระทั่งอายุยี่สิบเอ็ดปี ท่านปรมาจารย์ก็เสียชีวิต ก็เลยว่างครู พออายุยี่สิบสี่ปี ก็ได้มีโอกาสไปพบลูกศิษย์รักท่านปรมาจารย์เขตศรียาภัยคือคุณครูทองหล่อยาและ ซึ่งเป็นอิสลาม ก็ไปขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกศิษย์ท่าน ตั้งแต่ยี่สิบสี่ จนกระทั่งอายุสามสิบเก้า คุณครูทองหล่อก็เสียชีวิตอีก ก็ปรากฏว่าครูที่สำคัญสองท่าน ก็คือท่านปรมาจารย์เขตศรียาภัยและคุณครูทองหล่อยาและ ท่านเสียชีวิตไปสองท่านก็ เราก็มีความรู้สึก เสียดายสิ่งที่ท่านให้เอาไว้ว่าเป็น มันเป็นมรดกหรือเป็นคุณสมบัติ ของคนไทย สติ สติสำคัญต้องมี คือไม่เมาไม่ง่วงไม่หลับ ไม่บ้านั่นเองอ่ะไม่ปัญญาอ่อนใช่ไหม ครูบาอาจารย์ต้องมี อ่าครูบาอาจารย์ต้องมีเพราะสติเป็นขุมที่หนึ่ง ครูบาอาจารย์เป็นขุมที่สองความชำนาญที่เราสร้างเองเป็นขุมที่สาม สภาพร่างกายสมบูรณ์สองความรู้สามมีสติ คือมีสามขุมที่ถูกต้องนะ สี่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนมีความเชื่อฟังครูบาอาจารย์ ห้า มีความตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาคือสามารถ แก้ไขสถานการณ์หรือรับ ความรู้จากการชก การชกมวยเนี่ย ตรงนี้ก็ต้องสำคัญนะต้องมีการชิง เอ่อเหมือนกับชิงไหวชิงพริบกันน่ะ นะฮะต้องมีการหลอกการล่อกันจนกว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย จะตายใจแล้วก็หลงกลเข้ามาในในเหมือนเราดักหนูอ่ะเราเราเปิดประตูไว้อย่างเงี้ยแล้วก็ เอาเอาเหยื่อล่อไว้พอหนูเข้ามาก็ปึ้ง ปึ้งอย่างเงี้ยเหมือนกันนะฮะเหมือนกัน ต้องมีน้ำใจซึ่งกันและกันนะครับ วันนี้เราชนะเขา ก็ไม่แน่ว่า วันหน้าเขาอาจจะชนะเรา ใช่ไหมเราต่อยเขาลงไปแล้วด้วยหมัดของเราเนี่ย เขาอาจจะพลาดก็ได้เขาอาจจะมีความรู้สึกวันนั้นเขาอาจจะ อารมณ์เสียจากอะไรมาหรืออาจจะ มีความรู้สึกที่ไม่พร้อมก็เป็นไปได้เราอย่าไปคิดว่าเรา เก่งหรือว่าเรามีความสามารถอยู่ตลอดเวลาให้เรารู้สึกว่า มันเป็นธรรมดาของอาชีพ เป็น เรื่องของกีฬามีแพ้มีชนะมีให้อภัย เราอาชีพเดียวกันแล้วอย่าทำอะไรเกินไป สมัยก่อนเนี่ยบางคนก็ควักลูกตากันหลุดอันนี้ผมก็เห็นว่าเกินไปอาชีพเดียวกันนะแต่ว่าเขาเขา ก่อนชกเขาก็มีการตกลงกันแล้วว่าไม่เป็นไร นะฮะคือนักมวยเนี่ยขอให้มีความ มีความเป็นสุภาพบุรุษ มีความเป็นมีน้ำใจที่ ที่ ไม่ถึงขนาดจะฆ่ากันเพราะเราคนไทยด้วยกัน นะครับ จริงๆแล้วการต่อสู้ของไทยไม่ว่าจะเป็นมวยไทยดาบไทยเนี่ย มีพระคุณต่อแผ่นดินอย่างสูงนะครับอย่างสูง ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยนะฮะ นึกถึง นึกถึงและมีความรู้สึกเคารพมีความรู้สึก ผูกพัน กับวิชามวย และก็ อนุรักษ์สืบสานกันต่อไปนะครับ